ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ นายชาครินทร์อินอิ่มวรปาดนายอำเภอหล่มสัก เป็นประธานเปิดการประชุมปัจฉิมนิเทศ โครงการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่ ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะสรุปส่งงาน มีนายอุทัยสุวรรณราชอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน และอดีตนายกอบต.ตาลเดียว ซึ่งเป็นผู้ทำหนังสือถึงสำนักราชเลขาธิการ พระบรมมหาราชวัง เพื่อขอพระราชทานอ่างเก็บน้ำนายจักริดขุนหนังสือ ข้าราชการบำนาญ นายณัฐพลขวัญแจ่ม กรรมการหอการค้าเพชรบูรณ์ และเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขตสองจังหวัดเพชรบูรณ์ พรรครวมไทยสร้างชาติ องค์กรส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมโยธา กรมชลประทาน และสื่อมวลชนเข้าร่วมสังเกตการณ์ พร้อมกันนี้ยังได้จัดให้มีแบบสอบถามในแต่ละหัวข้อ รวมถึงข้อเสนอแนะเพื่อนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อโครงการทั้งนี้เพื่อให้การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่ เป็นไปด้วยความถูกต้องตามหลักวิชาการ และมีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่มีแผนสร้างขึ้น เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเพาะปลูกในพื้นที่เกษตรกรรม เป็นแหล่งเก็บกักน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค อีกทั้งเพื่อบรรเทาความเสียหายจากอุทกภัยโดยโครงการจะตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สองบ้านท่าอีบุญ ตำบลท่าอีบุญ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่รับน้ำฝน แปดสิบห้าจุดหกเจ็ด ตารางกิโลเมตร ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำรายปี เฉลี่ย สามสิบสี่จุดหนึ่งห้า ล้านลูกบาศก์เมตร มีขนาดความจุที่ สิบสามจุดเจ็ดห้า ล้านลูกบาศก์เมตร และระดับที่เก็บกักปกติอยู่ที่บวก สองร้อยสามสิบ เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลางสามารถส่งน้ำด้วยระบบท่อส่งน้ำให้พื้นที่ชลประทานได้ถึง แปดพันสามร้อย ไร่ ครอบคลุม สอง ตำบล รวม เก้า หมู่บ้าน ประกอบด้วยตำบลท่าอีบุญ หก หมู่บ้าน และตำบลห้วยไร่อีก สาม หมู่บ้าน ทั้งนี้ที่ผ่านมาได้มีการเปิดโครงการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่ เพื่อพิจารณาตรวจสอบความเป็นไปได้ในเบื้องต้น ซึ่งผลการศึกษาเบื้องต้นสรุปว่าโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่ มีความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรมในการพัฒนาเป็นแหล่งกักเก็บน้ำ และหลังจากนี้จะได้จัดทำรายงาน โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่ เพื่อออกแบบขออนุญาตใช้พื้นที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และขออนุญาตออกแบบขอเปิดงบประมาณ ในการดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งคาดว่าจะสามารถเริ่มการก่อสร้างได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้เวลาดำเนินการก่อสร้างประมาณ ห้า ปี ซึ่งคาดว่าเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จประชาชนชาวตำบลท่าอีบุญและตำบลห้วยไร่ รวม เก้า หมู่บ้าน จะได้รับประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำดังกล่าวนี้อย่างเต็มที่ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นต้นไป
ครับผมนายปรัชญาฉายวัฒนานะครับเป็น ผู้แทนจากกรมชลประทานนะครับเป็นผู้แทนมาในการประชุมครั้งนี้นะครับการประชุมครั้งนี้คือการประชุมที่ที่เรียกว่าการประชุมปัจฉิมนิเทศนะครับเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายปัจฉิมนิเทศนะของโครงการศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมของอ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในลุ่มน้ำป่าสักเนี่ยนะครับมีพระดำริให้เก็บกักน้ำในลุ่มน้ำป่าสักให้มากๆเพราะว่าแม่น้ำป่าสักมีปริมาณมากเพื่อบรรเทาอุทกภัยเพื่อช่วยเหลือเรื่องของการเกษตร แล้วก็ ในพื้นที่อำเภอหล่มสักเนี่ย อ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่ก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในลุ่มน้ำลุ่มแม่น้ำป่าสัก นะครับแล้วก็ กรมชลประทานเนี่ยก็จึงได้ทำการศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมของอ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอ่า ลุ่มน้ำป่าสักและอยู่ในเขตของอำเภอหล่มสักนะครับ ในการดำเนินการครั้งนี้เป็นการศึกษานะครับศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อม กระบวนการศึกษาเนี่ยดำเนินการมาจนถึงวันนี้ประมาณสองปีแล้วนะครับใช้เวลาในการศึกษานะครับตั้งแต่เริ่มศึกษาจนถึงวันนี้นะครับ ทางกรมชลประทานและบริษัทที่ปรึกษาเนี่ยได้ลงมา ประชุมรับฟังความเห็นมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ครั้งแรกๆตอนเปิดโครงการตอนนั้นเรียกว่าประชุมปฐมนิเทศมีการลงพื้นที่ประชุมกลุ่มย่อยใน ในในพื้นที่หมู่บ้านตำบลต่างๆเนี่ยนะครับกระจายไปทั่วพื้นที่นะครับมามาอย่างต่อเนื่องส่วนครั้งนี้เป็นการประชุมปัจฉิมนิเทศหรือการประชุม ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะสรุปผลการศึกษาการศึกษาเดินทางมาจนถึงช่วงช่วงปลายๆแล้ว การประชุมวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อนำผลการศึกษาเนี่ย มาให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนได้ส่วนเสียได้ลองพิจารณาผลการศึกษาดู นะครับว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรที่ปรึกษาและกรมชลประทานจะได้นำกลับไปปรับปรุงก่อนที่จะสรุปเป็นผลการศึกษา นะครับในลำดับถัดไปเนี่ยพอมีการศึกษาเสร็จแล้วเนี่ยขั้นต่อไปก็จะต้องเป็นเรื่องของการออกแบบแล้วก็ขออนุญาตใช้พื้นที่นะครับอยู่ในเขตป่าอะไรต่างๆนะครับเพื่อจะได้เป็นโครงการที่ขออนุญาตเปิดโครงการของงบประมาณในการดำเนินการก่อสร้างต่อไปครับ ครับก็โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่เนี่ย แน่นอนที่สุดนอกจาก สิ่งที่จะได้ก็คืออ่างเก็บน้ำที่มีความจุมากถึง สิบสามจุดเจ็ดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรมีพื้นที่ที่จะได้รับประโยชน์ประมาณ เก้าพัน กว่าไร่นะครับ แน่นอนก็คงต้องมีผลกระทบนะครับผลกระทบต่ออาจจะเป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของป่าไม้หรืออาจจะเป็น ที่ดินทำกินบางส่วนของราษฎรนะครับในส่วนนี้ ในกระบวนการศึกษาเนี่ยได้ ลงมาทำความเข้าใจกันหลายหลายครั้งแล้ว แต่ก็อยากจะทำความเข้าใจนะครับเรื่องของ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำต่างๆนะครับมีมีมีประโยชน์ย่อมมีผลกระทบนะครับก็จริงๆแล้วทางพี่น้องที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ รับทราบแล้วก็มีความเข้าใจอันดีนะครับตรงนี้นะครับ ก็อยากจะฝากนะครับในเรื่องของโครงการนี้นะครับ ในการที่จะเกิดให้เป็นรูปธรรมถัดไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของที่ทุกฝ่ายทุกหน่วยร่วมกันผลักดันนะครับในการที่จะทำให้เกิด ให้เป็นโครงการอ่างเก็บน้ำขึ้นมาจริงๆครับขอบคุณครับ
ในฐานะที่ผมเป็นผู้ดำเนินการขอพระราชทานนะครับ คือผมเองนั้นนะครับผมขอแนะนำตัวนิดนึงว่าผมนายอุทัยสุวรรณราชนะครับ สมัยที่ผมได้ ขอโครงการพระราชดำริไปนั้นผมดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตันเดียว นะครับ ซึ่งตำบลตันเดียวเป็นตำบลที่ประสบปัญหาน้ำท่วม แล้วก็ภัยแล้ง หน้าหน้าฝนมาน้ำท่วมตำบลตันเดี่ยวมาก แล้วภัยแล้งตอนแล้งหน้าแล้งนั้น น้ำจะแห้งไม่มี น้ำที่จะประกอบอาชีพการเกษตรของราษฎร ราษฎรตำบลตันเดี่ยวนั้นประกอบอาชีพการเกษตรเป็น เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทีนี้ผมก็ รู้สึกดีใจในวันนี้ ที่ได้มาประชุม ฟังคำบรรยายในวันนี้นะครับว่า สิ่งที่ผมดำเนินการนั้น ได้ ดำเนินการมาเกือบ จะได้ก่อสร้างแล้ว ก็ดีอกดีใจนะครับภาคภูมิใจ ที่ผมเป็นส่วนหนึ่งของ โครงการนี้นะครับซึ่ง มันจะเกิดประโยชน์กับประชาชนประชากร นับแสนคน นะครับ
มาเพื่อประชุมผู้เริ่มโครงการในการ ก่อสร้างเขื่อน วันนี้เป็นประชุมลิขิตใช่ไหมฮะการประชุมครั้งสุดท้ายก็ดีใจที่งานรุ่ร่วงด้วยดีขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมณัฐพลขวัญแจ่มนะครับก็เป็นกรรมการหอการค้าของเพชรบูรณ์ภาค เอกชนนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณตานะครับอดีตท่านนายกอุทัยสุวรรณราชนะครับใน การดำเนินการและมีแนวคิดริเริ่ม ที่จะทำให้ ก่อเกิดแหล่งน้ำใน เพชรบูรณ์คือแหล่งน้ำ อ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงนะครับ เราในฐานะภาคประชาชนมีความยินดี ที่จะ สานต่อที่จะรับ ประสานเกี่ยวกับในเรื่องของ สนับสนุนสิ่งที่ท่านเริ่มต้นมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณ คุณตามากครับขอบคุณครับ